โดนนิ้วได้ไง ทีแรกไม่แหยง พอสับศอกเข้าไปบอกว่าโดนนิ้วจิ้ม เฮ้อสงสารน้องโด ต่อมานะคะ ควรจะรีบพัฒนานวมแบบเปิดมือแต่เก็บนิ้ว ให้ออกมาใช้เร็วๆครับ โอกาสแบบนี้เกิดขึ้นได้ กลัวแพ้ก็เลยสำออย อวยไม่ลืมหูลืมตา ก็เห็นเห็นการอยู่มีทั้งภาพช้าทั้งแพทย์เขาบอกแล้วว่า ดวงตาเสียหายรุนแรง ลองเป็นนักชกไทยดิ จะมีคนว่าสำออยไหม คนบอกไม่โดน ลองแหกขี้ตาไปล้างหน้าซะนะ ใจไม่ใหญ่ตามตัวเลย เซ็ง เขาไม่ไหวแล้วเลยหาทำสำออย ไม่ต้องเอามันมาชกในศึกวันอีกต่อไป ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย ค่าน้ำและน้ำหนักก็ไม่ผ่าน ชกไปเห็นว่าคงแพ้แน่ๆ เพราะโดนหนึ่งนับ เลยหาเหตุจบการชกเอาง่ายๆ คนเห็นเต็มสองตาบอกว่าไม่ได้จิ้ม ยอมรับดีกว่าตัวเองไม่มีศักยภาพที่จะให้คนทั้งรับได้ว่าเก่ง ทำไมไม่ขอดูภาพช้า ผมดูกี่รอบเห็นชัดเจนครับ ศอกล้านเปอร์เซ็นต์ ใจศอกขนาดนี้เลิกชกมวยเถอะครับ ไม่มีสปิริตเลย ผมดูภาพช้ายังไงก็ไม่จิ้ม ไอ้คู่แข่งแม่งป๊อตกลัวแพ้เพราะโดนนับไปแล้วพวกเลเวลหนึ่งบอกไม่จิ้ม คนอื่นโดนหนักกว่านี้ไม่ใช่คนแรก คนอื่นเห็นเลยว่าโดนจิ้มเขายังชกต่อ อันนี้แค่โดนมือซ้ายยัน และศอกซ้ายตามแค่นั้น ฝากบอสชาตรีถ้ามีแบบนี้จะเสียเรตติ้งนะครับ คนเขาเสียค่าบัตรเดินทางมาไกล บางคนมาเจอนักมวยแบบนี้ตาย คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่ารีบหายแล้วมางัดกันใหม่อีกสองเดือนข้างหน้าไปนุ่ม คอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่คือคอมเมนต์จากไฟท์ของ ชาโด้ versus ยูเนส ราบา ค่ะทุกคนบอกเลยว่าคอมเมนต์เดือดมากๆ เนื่องจากว่ายูเนส ราบาเนี่ยนะถูกนิ้วจิ้มตาค่ะ แต่หลายๆคนบอกว่าไม่เห็นจะจิ้ม แต่ก็มีหลายๆคนบอกว่าจิ้มค่ะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของ PRIYA นะคะทุกคนหลังจากที่ไปย้อนดูภาพ slow มานะคะทุกคน slow แล้ว slow อีก PRIYA ขออธิบายแบบนี้นะคะ จากที่ PRIYA ได้ดูนะตอนแรกก็คิดเหมือนหลายๆคนค่ะว่า เอ้าก็เห็นว่ามือมันจิ้มข้างซ้ายทำไมไปเจ็บตาข้างขวา อันนี้มันจะเป็นช็อตแรกใช่ไหมคะที่ชาโดเนี่ยเอามือปัด ตรงเนี้ย PRIYA ไปเห็นในคลิปของโอลิเว่นะคะทุกคน เออมุมที่เขาเอามาโพสต์มันเห็นว่าชาโดเนี่ยปาดมือไปแบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่ามันจะรวมตาข้างขวาไปด้วย PRIYA คิดว่ามันโดนในจังหวะนั้นค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยยูเนสราบาก็ก้มใช่ไหมคะ แล้วชาโดก็ต่อยหลังจากนั้นก็ศอกตาม ซึ่งไอ้ศอกนั้นเนี่ยมันก็เลยหัวตอนแรก PRIYA คิดว่ามันมันจะมีจังหวะช่วงนั้นหรือเปล่าที่ อาจจะไปโดนนิ้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เปรียคิดว่าช็อตที่โดนเนี่ยน่าจะเป็นช็อตแรกค่ะที่ชาโดจะเอามือป้องกันแล้วประมาณว่ามันไปตั้งแต่ตาขวาไปยันตาซ้าย ซึ่งไอ้ที่เราจะเห็นกันได้ชัดๆเนี่ยมันจะเป็นตรงตาซ้ายมากกว่า เราก็เลยคิดกันว่าเฮ้ย โดนตาซ้ายแล้วทำไมไปเจ็บตาขวา แต่จากที่ดูในคลิปของโอลิเว่นะคะทุกคนเห็นได้ชัดว่ามือของชาโดเนี่ยปาดมาตั้งแต่ตาขวา เปรียก็รู้สึกเหมือนแฟนมวยทุกๆคนแหละค่ะว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเจ็บขนาดนั้นไหมหรือสามารถสู้ต่อได้หรืออะไรก็ตามนะคะทุกคน แต่ในเมื่อนักกีฬาไม่ไหวการต่อสู้ก็ต้องจบลงค่ะ และมันไม่ใช่แค่นักกีฬาค่ะทุกคนทางมวยมีแพทย์สนามมีแพทย์เฉพาะทางที่ขึ้นไปดูนักมวยเนาะซึ่งทางแพทย์ก็วินิจฉัยและตัดสินว่ายูเนสราบาเนี่ยไม่สามารถทำการต่อสู้ต่อได้ อันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องยอมรับกันนะคะทุกคน แต่พูดก็พูดเถอะก็เสียดายค่ะทุกคนเสียดายมากๆที่การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจบลงด้วยการที่ไม่มีผลการตัดสินเลยทำให้ชาโดเนี่ยที่ถึงแม้ว่าจะนำอยู่ก็ไม่สามารถชนะในการต่อสู้ได้ไม่สามารถคว้าโบนัสกลับบ้านได้ ทางวันก็ออกมาพูดแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นไฟท์ชกสามยก และการต่อสู้เนี่ยมันจบลงในยกที่สอง ซึ่งยกที่สองยังไม่ทันได้จบยก มันก็เลยทำให้การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยไม่มีผลการตัดสินค่ะทุกคน ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะคะ แต่ก็ถ้าจะดูแก้เกมว่าใครเป็นต่อเนี่ยในการต่อสู้ครั้งนี้ชาโดเป็นต่อเต็มๆค่ะ ชาโดชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ชาโดชนะใจแฟนมวยทุกคนค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคน ในเมื่อผลการตัดสินออกมาเป็นแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งชาโดแล้วก็ยูเนสราบานะคะ แล้วทุกๆคนล่ะคะคิดว่ายังไงมือเนี่ยมันจิ้มตาจริงไหม แล้วก็คิดเหมือนหลายๆคนว่าเฮ้ยจิ้มซ้ายไปเจ็บขวาได้ไง แต่หลังจากที่ได้ดูวิดีโอที่โอลิเว่โพสต์นะคะทุกคน เปียก็แบบพยายามดูช้าๆดูแล้วดูอีก มือของชาโดเนี่ยปาดมาตั้งแต่ตาขวา แต่ตอนที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นจังหวะตาซ้ายแล้วค่ะทุกคน มันก็เลย ก็เลยทำให้หลายๆคนคิดว่าจิ้มตาซ้ายแต่เจ็บตาขวา อันซึ่งอันนี้ก็เป็นความเห็นของเปรียนะคะ แต่ที่เราหลายๆคนคาใจเพราะว่ายูเนสลาบากลับแบบว่าก้มหน้ามาบอกตาเจ็บเนี่ยหลังจากที่ feel ประมาณว่าจะโดนศอกใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนคิดว่าอ้าวโดนศอกแล้วมาบอกว่านิ้วจิ้มตา อันนี้ก็พอเข้าใจค่ะเปียก็เข้าใจเพราะว่าตอนแรกเปียก็คิดว่าเฮ้ยโดนศอกแล้วมาหาว่าโดนจิ้มตาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากที่ดูวิดีโอย้อนหลังนะคะทุกคนก็คือโดนนิ้วจิ้มตาจริงๆแหละแล้วก็ปาดมาตั้งแต่ตาขวา น่าจะเป็นจังหวะที่ชาโดเองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวนะเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วอ่ะทุกคนแล้วมันเป็นอุบัติเหตุเนาะและจังหวะที่ยูเนสก้มแล้วบอกว่าเจ็บตามันเป็นช่วงศอก ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุอะค่ะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งชาโดแล้วก็ยูเนสราบาด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้ดูการ rematch ระหว่างคู่นี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้หายคาใจไปเลย และทุกๆคนล่ะคะคิดยังไงคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ